เอาคือสัน
เดี๋ยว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 
รับบทนางฟ้าก็จะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เฮ้ย เป้าเดินสายมาตั้งแต่เด็ก เป้าไม่คิดจะเหนื่อย เป้าไม่คิดจะล้า และเป้าไม่คิดจะพัก
เอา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาน้ำเป่าบอนี่
เดี๋ยวครับผม
เอา มันเบิด
โอ้ย
เดี๋ยว
แล้ว
พี่ เป่าสั้นจูงแขนเป่าลงเนี่ย
ไก่
เดี๋ยว
เราเปลี่ยนปณีตจี
เดี๋ยว ป้าดก็เห็นแต่ในคลิปว่าแม่เป้าแม่เป้านี่เพิ่นเลิศอีหลีทั้งดีกีนี่ข่อยบ่คิดว่าเราสิเป็นปานนี้เป้ารัศมีมานี่โนเป็นปานนี้ครับ เป้าใด ปอใดปอปอปอเป้าบ่ดิ
เป่าคือติดขนตาสูงเท
โอ้ยอย่าอยากน้ำเป่าเลยถั่วเป่าแห่งสั้นอยู่ บ่แม่นเป่ารัศมีบ่แม่นเป่าดอก
ยังกัน
แมวเป่า
เป่า
พี่เป่าบ่สว่าง เอาจะบอกบ่พี่
เดี๋ยว
เป็นอย่างอีก
โอ๊ยกูว่าเบิ่งยากแต่เบิ่งไปเบิ่งมากว่ามันพูดอะไร
โอ้โอ้โอ้ พี่จูงเอาเป่าไปแน่เป่าสั้น
เอาไปข้างหน้าไปข้างหน้า โอ้ยเนาะ
ไอเอก
รับบทนางฟ้ากระทรวงส
ไอเอก
เอกแม่ไม่ตีเป้าตอนนี้
ตกมาปีนี้จะก็เป็นไรแต่
กูกระบาจังสันละ
ไก่ไก่ไก่อยู่จะซื้อเสียผ้าเห็ดอันหนึ่งเป่ายืนอยู่เฉยๆ
เออ